ดีไซน์เกลลี่ อ๋อ อ๋อ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วบ๊ายบายโอ้ธันวาร้องไห้
ดีไซน์ทีวี
อันนี้นะคะทุกคนตอนนี้นะคะดีไซน์กับเกลลี่ก็กำลังจะเล่นนี่นะคะ ทุกคนหนอนซิ่งวิ่งวัดใจนะคะทุกคนโอ้โห
แม่มันกี่นาที
แม่เกดขึ้นด้วยใช่ไหมคะ นี่นะคะ ทุกคนดีไซน์นั่งกับเกลลี่นะคะ ธันวาจะเล่นเหรอครับ แล้วธันวาจะลอง
ไม่น่าจะเป็นอะไรแบบ
อ๋อ
กลัว
อ๋อ
กลัว
ไม่กลัว ไม่กลัวเป็นไงล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทุกคนว่าจะสนุกสนานแค่ไหนนะแล้ว นี่นะทุกคนธันวาขึ้นด้วยนะ มาลุ้นกันว่าธันวาจะ ร้องไห้หรือเปล่านะทุกคน แต่เมื่อกี้น้องบอกว่าไม่กลัวนะทุกคนธันวากลัวไหม นี่ไปเลย ดีไซน์เกลลี่ <laughs> ไปแล้ว โอ้โห นู่นทุกคน ไปลอดอุโมงค์หัวใจแล้ว มาแล้วหนอนซิ่งวิ่งวัดใจ ดูดูดู บ๊ายบาย <laughs> ดีไซน์กับเกลลี่กรี๊ดแตกเลยทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เป็นไงบ้าง ธันวากลัวนะทุกคนธันวาร้องไห้แล้ว ร้องไห้ เมื่อกี้ก่อนขึ้นนะธันวาบอกว่าไม่กลัวนะทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วบ๊ายบายโอ้ธันวาร้องไห้ สงสารธันวา ธันวาร้องไห้ แม่กุ้งว่าแล้วเชียร์ว่าน้องน่าจะกลัวนะทุกคนแต่ธันวาบอกว่าไม่กลัวนะธันวาจะขึ้นนะสรุปสุดท้ายไม่รอดนะทุกคนธันวาร้องไห้ แต่พ่อพี่ดีไซน์กับเกลลี่นี่สนุกสนานใหญ่เลยนะคะทุกคน ดูมาแล้วมาแล้ว ยาฮู มาแล้วบ๊ายบาย หมดรอบแล้วค่ะลงได้เลย ธันวาเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างครับ ไหนใครบอกไม่กลัวเมื่อกี้ใครบอกไม่กลัวคนบอกไม่กลัวไปไหนแล้ว
ไม่ตกใจเสียงพี่กรี๊ด
อ๋อตกใจเสียงพี่กรี๊ด
โยนให้หน่อย
อะไรนะ ร้องไห้เลยเหรอ ตกใจเสียงพี่กรี๊ดร้องไห้เลยเหรอ นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะเราก็เล่นกันเสร็จแล้วนะคะทุกคนสนุกสนานมากเลยปะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นจรวดอันนี้ต่อนะคะทุกคนนี่ใครอยากมาเล่นหนอนซิ่งวิ่งวัดใจแบบพวกเรานะคะก็มาได้เลยนะคะทุกคนที่ฟาร์มแกะพัทยานะคะปะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายธันวาบ๊ายบาย